ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Buffaser Studio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft Hardcore อีกแล้วนะครับ ก็คือจาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เอาชีวิตรอดแบบชิวๆนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาเจอเป็นพวก เอ่อ เอ้ยไม่เจอจาก part จาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ และวันนี้เราก็จะไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน แล้วก็ทำฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยจะเอาชีวิตรอดได้นานหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะตายก่อนนะครับ โอเค มาครับ เริ่มเกมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ โอเคครับ เราก็กลับมาแล้วนะครับในเกม Minecraft นะ ตอนนี้เราก็จาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้ ฝนตกครับรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีครับ เดี๋ยวเรานอนก่อนนะฮะ ฝนตกครับ นอนก่อนโอเค ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ part นี้ผมว่าเราจะไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันก่อนเลยนะครับ
Okay.
ตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำของเราแล้วนะครับ มีแกะดำอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีซอมบี้น้ำนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็มีซอมบี้นะครับนั่น โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านกันก่อนเลยนะครับ ว่าไปดูว่าจาก part ที่แล้วนะครับ หมู่บ้านน่าจะมีอะไรให้เราเอามาใช้ได้น่าเยอะๆอยู่นะครับ เดี๋ยวอนุญาตเคลียร์ทางเดินของก่อนผมของเราก่อนนะครับ เราจะได้เดินทางได้อย่างสะดวกนะครับ เพื่อไปเจอที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ซึ่งผมก็เป็นผู้เล่นเก่าแก่นะครับ ซึ่งจริงๆสมัยใหม่เขาจะเรียกหมู่บ้านว่าหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะ แต่เราผมจะเรียกว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับ เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นสมัยเก่านะฮะ
Okay.
ตั้งแต่ผมเล่นแต่เด็กๆอ่ะ ปสองนะครับ อืม แต่ผมก็กลับมาเล่นอีกครั้งในตอนโตแล้วนะครับ ผมก็อายุสิบห้าแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็จะไปสำรวจบ้าน เอ็น พี ซี กันนะครับ ว่ามีอะไรให้เราเอามาใช้ที่บ้านได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มก็ด้วยนะฮะวันนี้เฮ้ย หมา หมาครับ หมาไล่แกะครับ โอ้โห ตาแดงก่ำเลย เฮ้ย โอ้โห หมากินแกะครับท่านผู้ชมครับ ขอเนื้อแล้วกันนะ ขอเนื้อแล้วกัน โอเค โอเค เราจะไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะครับ เพื่อขโมยของนะฮะ เราจะทำฟาร์มก็ด้วยนะครับวันนี้ ฟาร์มก็จะเป็นฟาร์มพืชนะครับ ฟาร์มข้าว ฟาร์มแครอท ฟาร์ม potato อะไรอย่างเงี้ย เป็นฟาร์มเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะฮะ เดี๋ยวขอถางหญ้าเอาพวกเมล็ดข้าวก่อนนะครับ เอาแล้วกูจะมาถางทำไมวะในเมื่อ เอ็น พี ซี ก็มีให้กูอยู่แล้วโอเค มามาบ้านหลังแรกครับท่านผู้ชมครับอ๋อบ้านหลัง เอ็น พี ซี นะครับ เขียนหลังนี้มีอะไรบ้างวะอือหือขโมยของหน่อยดิ อ๋อหลังนี้มีขนมปังให้ครับสวย หลังนี้มีอะไรบ้างเอ่ยมีเตียงนะครับหนึ่งอันโอ้มีแม่น้ำอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวขอลงมาดูสิ แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วกูจะลงมาทำไมเนี่ยโอ้โห ลงมาทำอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการอุดแม่น้ำให้ เอ็น พี ซี กันแล้วกันนะฮะ น่าจะ ผมน่าจะไม่มีเครื่องมือครับตอนนี้เครื่องมือน่าจะไม่พร้อม
Okay.
เอ็น พี ซี มีโต๊ะคราฟไหมเอ่ย โอ้นี่เป็นของ Wish Wish เอ็น พี ซี ครับเป็นพ่อมดนะฮะ พ่อมดพ่อมดที่ดี มันจะมีแม่มด เอ เอ็ม พี ซี นะครับนี่ครับก็จะเป็นพ่อมด ไว้เรียกพวก redstone redstone นะครับ เอามาทำปรุงยาอะไรเงี้ยครับให้ยามันใช้ได้นานขึ้นเนาะ
Yeah.
โอเค เดี๋ยวเราจะสำรวจในเมื่อกี้กันต่อเลยนะครับบ้านนี้มีอะไรบ้างเอ่ยไม่มี โอ้ต้นไม้เกิดอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะฮะไม่สวยครับตัดออกครับ เดี๋ยว monster มันเกิดนะฮะตัดออกครับ อืมต้นนี้นะครับตัดออกครับตัดออกเออเดี๋ยว monster เกิดฮะเหลือไว้ต้นเดียวพอไม่มาเยอะแยะ อืมทำไมเยอะแยะวะ อืม ทำไมเยอะแยะทำไมเยอะแยะ โอเค โอ้ตอนนี้มีฟาร์มข้าวด้วยครับนี่อืมปล้นเลยครับ ปลูกคืนได้ครับอย่าลืมปลูกคืนด้วยนะฮะ เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันงอนนะครับ
Okay.
อืมโอเคโอเค ให้หมดเลยนะครับอย่าให้เหลือเลยนะฮะข้าวนี่ก็มีประโยชน์นะครับช่วงต้นเกมไว้ทำ อะไรได้หลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการขยายเผ่าพันธุ์ เอ็น พี ซี กันด้วยนะครับ ให้ เอ็น พี ซี มีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลนนะฮะ เยอะๆเลยนะครับนี่ครับโอ้เราเจอแปลงผักแล้วนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับนี่ นี่ครับแปลงผักอ่าปล้นเลยแล้วกัน อืมปล้นให้หมดเลยครับนี่อย่าให้เหลือนะครับ เอ้ยรู้สึกว่า เอ็น พี ซี จะโมโหครับโอ้เมื่อกี้มีควันครับ มีควันขึ้นมารู้สึกว่ามันจะโกรธที่เราไปขโมยของของมันนะฮะ อ่าตรงนี้มีมันด้วยนะครับนี่ปล้นไปเลยครับ ปล้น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  ปล้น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 ให้หมดครับโอ้ เอ็น พี ซี จะโกรธเราเลยนะเดี๋ยวเราก็ปลูกคืนเอง นี่เราก็ปลูกคืนนาเองเนี่ย เออเนี่ยเห็นไหม โอ้โหควันควันขึ้นอีกแล้วอ่ะ ดูดูผมจะผมจะพาไปดูควันมันนะผมไปปล้นของมันมาดูนะ เห็นปะ ไหนควันขึ้นยังควันขึ้นยังอ๋อมันหนีแล้วครับโอ้โหหายไปแล้ว เอ็น พี ซี Farmer ของเรานี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้น่าจะควันขึ้นนะครับผมจะปล้นของมันดูนะฮะ ปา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 เป็นยังไงครับรู้สึกยังไง ดูนะดูนะปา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  รู้สึกยังไงครับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี รู้สึกรู้สึกยังไงครับนี่ ไหนนี่มีอะไรแรกแล้วมั้ง มีอะไรแรกวะไปปลูกคืนแล้วกัน ปลูกคืนก่อนเนอะเดี๋ยวแม่งงอนผมนะครับ เอ็น พี ซี เดี๋ยวมันไม่ให้ผมอยู่บ้านมันนะเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ให้มันเดี๋ยวมันไม่ให้ไม่ให้ผมเข้าหมู่บ้านเนอะ พูดมั่วอีกแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราปลูกคืนเลยนะครับนี่ รู้สึกว่า เอ็น พี ซี จะไม่โกรธเรานะครับรู้สึกว่าจะเป็นไปด้วยด้วยดีนะฮะ โอ้มีวัวเลี้ยงด้วยนะครับนี่ตรงนี้ ได้เม็ดข้าวมาทั้งหมดสามสิบสองนะครับแครอทอีกสิบแปดต้น แล้วก็มันฝรั่งอีก เอ่อ ยี่สิบสามนะครับโอเคเดี๋ยวเราข้าวตัวนี้เลยนะครับ
Okay.
อืมไม่เก็บเกี่ยว เอ็น พี ซี ครับปล้นเลยครับปล้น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  โมโหไหม เอ็น พี ซี โมโหไหม โอเค เดี๋ยวเราจะปล้นให้หมดแล้วแล้วก็รีบ แล้วก็กลับบ้านไปทำฟาร์มของเรากันนะครับ โอเคแล้วตอนนี้เราก็ได้เอามาหมดแล้วนะฮะ โอ้ย นี่มีเตียงนะครับ นี่ก็มีเตียงไม่มีกล่องเลยวะไม่มีกล่องให้ปล้นเลยโอ้โหอันนี้บ้านอะไรเนี่ยโอ้โห ข้างหน้านี่เป็นหินข้างในนี่เป็นไม้นะครับเฮ้ยบ้านสวยดีนี่หว่า เอ็ม พี ซี โอ้โห โอ้โห บ้านมีระเบียงแค่ครึ่งหนึ่ง อืมบ้านอยู่กลางนี้ด้วยไม่ดีไม่ดีต้องตัดตัด กลางต้นไม้ไหมไม่ดีไม่ดีนี่ตัดให้ อืมเดี๋ยว monster มาเกิดข้างๆบ้านนะครับผมไม่ได้เอาท็อตมานะฮะท็อตผมยิ่งมีน้อยอยู่นะครับ ไหนเจอน้องแมว อยากเลี้ยงแมวจังเลย แต่ผมไม่มีปลานะครับ ปลารอเรือได้ไม่ธรรมดาจริงโอ้มีแครอทครับสวย นี่มีอะไรนะครับแผนที่ครับนี่ คือเป็นแผนที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ รู้สึกว่าจะมีเหมืองใกล้ๆหมู่บ้านได้นะฮะ ผมจะไปดูเหมืองให้นะครับเพื่อความปลอดภัย เอ็น พี ซี จะได้อยู่ในบ้านกันทุกๆคนนะครับ อืมฮึฮึฮึอ่าตอนนี้มีของครับ เก็บครับ อืม ฝรั่งด้วย โอ้โห มีแครอท มีแอปเปิ้ล หนังสือครับ หนังสือสวยนะครับ หนังสือเอามาทำเป็นชั้นวางหนังสือได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปที่บ้านของเรากันก่อนนะครับ
Okay.
โอเค น่าจะไม่มีอะไรให้เราเอาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่ เอ่อ ที่อยู่ของเรากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดินทางไปที่นั่นนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่บ้านของเรากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมอุปกรณ์เพื่อไปทำฟาร์มกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะครับเป็นโฮนะครับ นี่โฮสองอันนะครับ แล้วก็ถังน้ำนะครับ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็มีเนื้อนะครับ เอามาย่างเลยครับ เนื้อเราก็
Okay.
ย่างไว้รอเลยนะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะค่ำแล้วเรานอนก่อนเลยนะครับอ่า โอเค ตอนนี้ก็ตื่นมาที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราผมก็จะทำการไปทำฟาร์มกันนะฮะ เฮ้ย อะไรนี่ โอ้ บั๊กอีกแล้วครับนี่ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบั๊กนะฮะ โอเค บั๊กนี้ต้องขุดหินนะครับ มันจะได้ออกนะฮะ โอ้ ตอนนี้เราก็ออกมาที่เราแล้ว เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มกัน โอ้โห creeper ครับ นั่นไงครับ creeper นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มกันตรงนั้นกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะมีของรอเราอยู่นะครับ โอเค มาจะ creeper เห็นข้าหรือเปล่า อยากใส่เด็กกับ creeper ป่ะ มาดิ มาดิ มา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  creeper มา มา ขอนักหน่อยดิ มา creeper มา creeper มา มา creeper มา creeper มา ขอตีหน่อย ขอตีหน้าหน่อย เอ้ยแอปเปิลไปหนึ่งที โอ้โห ระเบิดเลยนะครับ อือหือโอ้ย creeper ไม่แน่นี่หว่า รีบระเบิดจังอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำทำฟาร์มกันตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้โล่งๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มกันตรงนี้เลยนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ
Okay.
ต้นไม้นี้ก็ต้องตัดให้เรียบร้อยนะครับ ต้นไม้ก็เดี๋ยวปลูกคืนได้นะครับนะฮะอ๋อ ต้องตัดให้เกลี้ยงก่อนนะครับ เพื่อจะได้ลดการลดพื้นที่แสงหรือให้มันที่พื้นที่ที่ทำให้ monster มันหลบแดดได้นะครับ แต่ตัดต้นนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปลูกพืชกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต้องทำการคราฟ เป็นเอ่อ โต๊ะคราฟมาก่อนนะฮะ โอเคครับ เป็นโต๊ะคราฟมาก่อนนะครับ ก็วางไว้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเป็นทำเป็นโฮนะครับ เพื่อมา ขุดก่อนนะตอนนี้ โอเค โอเคนะครับทำการขุดโฮลงไปอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ เดี๋ยวทำการขุดไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ fast forward ภาพนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ถางพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จนอุปกรณ์ผมนี่พังไปทั้งหมดสองชิ้นเลยนะครับ ตอนนี้ คนนั้นซอมบี้น้ำนะครับ ถือ trident เลยนะครับ เอาเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เอาแล้วไงครับ อยู่ตรงนั้นนะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวมันจะเพียง trident ใส่เรานะครับ โอเค ตอนนี้ไม่ยุ่งกับมันเลยดีกว่า เรามาทำฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็อุดเลยนะครับ นี่ มีดินอุดอุด เพื่อขยายพื้นที่นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น โอ้โห โต๊ะคราฟนี่ลอยฟ้าเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เออ เอาโฮมานะครับ เออ เราจะมาคราฟอะไรเนี่ย โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการทำฟาร์มเลยนะฮะ เอาแล้วจะกินแครอททำไมเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับ การทำฟาร์มเบื้องต้นนะครับ ก็จะทำเป็นฟาร์มใหญ่เลยนะ เนื่องจากเรามีอุป เออ เนื่องจากเรามีเมล็ดพืชเยอะนะฮะ แต่สำหรับคนที่มีเมล็ดพืชน้อยๆนะครับ เราสามารถ ทำฟาร์มให้มันได้ผลผลิต เยอะได้นะครับ โดยการทำเป็นแถวนะฮะ แล้วก็เว้นช่องน้ำไว้ตรงกลางนะครับ แบบนั้นมันเขาบอกว่าจะได้ผลผลิตเยอะนะครับ แต่ผมก็จะทำแบบใหญ่ๆเลยนะฮะ เนื่องจาก ผมเนี่ย มีพวกเมล็ดพืชหรืออะไรเนี่ยเยอะนะครับ ผมจะทำการเป็นทำเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเลยนะฮะ โอเค เรามาเริ่มพอดีกันเลยดีกว่าครับ ขนาดเอากึ่ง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 กลางนะครับ เอากลางหน่อยตรงนี้แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วางน้ำครับ แล้วก็ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ตักน้ำครับ นี่ครับ มีแม่น้ำอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ แม่น้ำเล็กนะครับ โอ้ มีแอปเปิลด้วย ขอเก็บแอปเปิลก่อน โอเคนะครับ แล้วไงต่อเนี่ย โอ้โห นี่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ฝั่งนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือความชื้นของน้ำนะครับ มันจะสามารถไหลมาได้สี่บล็อกนะครับ นี่ดินอย่างนี้นะครับ ก็คือดินที่ชื้นแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ น้ำจะมีความชื้นทั้งหมดสี่บล็อกนะครับ หนึ่ง สาม สี่ ขยายแบบนี้นะครับ อ่า ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ สองเนี่ยครับ สาม สี่ เอ้ย เกิน เกิน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะแห้งเองนะครับ สอง สาม สี่ นะครับ แล้วครับ ตัวนี้ก็ออกเลยนะครับ เอาไปวางไว้ตรงอื่นนะฮะ แล้วก็เริ่มพรวนดินใหญ่เลยนะครับ ปุ๊บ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  ชึบชึบชึบพรวนดินครับ พรวนดิน พรวนดิน ปลูกข้าวครับ เราต้องปลูกข้าวนะฮะ เก็บเก็บปลูกปลูกพรวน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  เดี๋ยวเราทำการปลูก ปลูกรวมเลยนะครับ ผมไม่อยากจะปลูกแยกนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกแยกเนี่ย เราต้องมีอุปเอ่อ เมล็ดพืชหรือ เอ่อ แครอทหรือข้าวหรือเมล็ดข้าวหรือมันฝรั่งที่เยอะๆก่อนนะครับ ผมจะทำการปลูกรวมเนาะ แต่ตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ผมปลูกแยกดิ เออ พูดผิดอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการปลูกรวมไปก่อนนะครับ โอ้ มีซอมบี้น้ำด้วยเว้ย รอบๆตัวผมนี่มีแต่อันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังดีๆ โอเค น่าจะไม่มี creeper นะครับ ผมกลัวตัวเดียวเลย creeper เนี่ยตอนนี้ โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ได้พรวนดินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกข้าวกันก่อนนะครับ มี สี่สิบสอง เม็ดนะฮะ ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับ ผมเอาเตียงมาไหมวะ ไม่ได้เอาเตียงมาว่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเอาเตียงก่อนนะครับ เพื่อจะได้ความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมตัด เดี๋ยวผม fast forward ภาพเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาที่ฟาร์มของเราแล้วนะฮะ ผมก็ได้เอาเตียงมาด้วยนะฮะ เผื่อเราแบบนอนอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกข้าวกันต่อเลยนะครับ ปลูกแครอทปลูกแครอทก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปลูกข้าวก่อนนะฮะ ปลูกให้เต็มเต็มพื้นที่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวปลูกเยอะๆเลยนะครับ นี่ปลูกให้เต็มเลยนะฮะ ข้าวหมดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวทำการคราฟเป็นสแลบนะครับ โอเค วันนี้ว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ในมือถือเนี่ยนะครับ สามารถใช้หลักการ Water Lock ได้หรือเปล่านะฮะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่สามารถ สามารถใช้หลักการ Water Lock ได้นะครับ อุ๊ย อุ๊ย โดน Trident ครับ แหม มาใหญ่นะเจ้าผีสิบ ผมอยากจะสู้มันในน้ำครับ มันได้เปรียบนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เราเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด สามารถใช้หลักการ Water Lock ได้นะครับ ก็คือ สแลบเนี่ยสามารถวางได้นะครับ แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใต้มันครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้เราทำฟาร์มได้ดีขึ้นนะฮะ มาดิจะสัตว์มาดิ มาดิ ซอมบี้โง่เอ้ย อืม มาดิ มาดิ เก่งก็ขึ้นมาดิ มึงเก่งก็ขึ้นมาดิ ไม่ได้กลัวหรอก ไปแล้ว ไม่ได้กลัวหรอก แต่ไปแล้ว เออ โอเคนะครับ ก็อาจจะใช้หลักการ Water Lock ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้การ Water Lock นะครับ ในการทำฟาร์มนะฮะ ก้อนนี้ครับ ใช้ท็อตนะครับ วางเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ จะทำให้ฟาร์มของเราเนี่ย มีความสว่างนะครับ แล้วก็ทำให้พืชเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ผมนี่ก็จะปลูกแครอทกับ potato นะครับ potato potato โอเค ปึ๊บ จัดการ water lock ครับ โอเค ไปเลยครับ นี่นะครับ เรา เราจะได้ไม่ต้อง เอ่อ หลักการนี้นะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องเดินตกน้ำด้วยนะครับ โอเค ปลูก potato เลยครับนี่ อืม ปึ๊บ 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 โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะทำการทำฟาร์มไปหมดที่เรียบร้อยนะครับ เราได้ปลูกข้าวแล้วก็ไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ว่ามีอะไรให้เราขโมยบ้างนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็น่าจะหมดเวลาสำหรับเรานะครับ ก็โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการเอาชีวิตรอดฮาร์ด Minecraft Hardcore ผมในครั้งหน้าจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ผมที่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.